ติดตามความคืบหน้าคดีวัดพระบาทน้ำพุกันต่อนะคะ โดยทางพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วได้ออกมาแถลงต่อสื่อมวลชนถึงพฤติการการจับกุม2ผู้ต้องหา คือทิดจอร์จหรืออดีตพระอลงกตอดีตเจ้าวาดวัดพระบาทน้ำพุ และนายเสกสรรทรัพย์สืบสกุลหรือหมอบีทูตสื่อวิญญาณ โดยระบุว่าจากการเข้าค้น 17 จุด เรากำลังคัดแยกให้เป็นหมวดหมู่ เพราะมีข้อมูลเยอะมาก เรากำลังตรวจสอบต่อไปและการตรวจค้น 17 จุดยังพบเงินสดจำนวนหลายล้านบาท ปืน 2-3 กระบอก ส่วนเรื่องคนใกล้ชิดเป็นเรื่องของหมอบี มีคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิงทั้งหมด 4 คน โดยมีคนใกล้ชิดที่สนิทสนมกับหมอบี 3 คน สนิทห่างๆอีก 1 คน น่าจะมีปัญหาขัดแย้งกันภายใน จึงมีการออกมาพูดถึงเรื่องความผิดปกติต่างๆ ซึ่งตำรวจได้มีการสอบปากคำคนใกล้ชิดเป็นผู้หญิงไว้เป็นพยาน ส่วนวันที่อ่านหมายจับกุมพบหมอบีและหญิงอีก 3 คนอยู่ในบ้าน โดยมี 1 คนเป็นเลขา เมื่อถามย้ำว่าเป็นนักร้องเน็ตไอดอลหรือไม่ พลตำรวจตรีจรูญเกียรติมีท่าทีทำอ้ำอึ้งในการตอบคำถาม และตอบเพียงว่าเห็นแวบๆ เมื่อถามว่าเป็นการขัดแย้งเรื่องความรักที่แบ่งให้ไม่เท่ากันหรือไม่ จนทำให้มีผู้หญิงคนหนึ่งออกมาแฉ พลตำรวจตรีจรูญเกียรติระบุว่าหมอบีบริหารไม่ดีสักเท่าไหร่ จริงๆอยากไปเรียนรู้วิธีการของเขาเหมือนกัน แต่ความสามารถน่าจะไม่พอ ฟังแล้วก็ตกใจ เพราะพูดออกมามันจะเสียหาย เพราะมันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขา เมื่อถามว่าทำไมทั้ง4คนถึงยอมรับในการอยู่ร่วมกัน พลตำรวจตรีจรูญเกียรติระบุว่าหมอบีสามารถสะกดวิญญาณทุกคนให้เชื่อถือได้ โดยเขียนหนังสือว่าทุกคนเป็นพี่น้องเคยอยู่ในชาติเดียวกันมาก่อนในชาติปางก่อน ซึ่งหมอบีเก่งในเรื่องการโน้มน้าวใจคน เมื่อถามว่ามีการโอนเงินจากหมอบีถึงคนสนิททั้ง4คนหรือไม่ พลตำรวจตรีจรูญเกียรติระบุว่าหมอบีเป็นเหมือนเส้นเลือดใหญ่ที่กระจายบางส่วนไปสู่คนใกล้ชิด แต่ขอให้เรื่องนี้พนักงานสอบสวนดำเนินการก่อนส่วนกรณีที่ทนายรณรงค์บอกว่าเคยเอาเงินบริจาคไปว่าจ้างนักร้อง เรื่องนี้จริงหรือไม่ พลตำรวจตรีจรูญเกียรติระบุว่าใช่ ซึ่งทิดอลงกตบอกว่านักร้องพวกนั้นมาโกงทิดอลงกต เช่นค่าใช้จ่ายไม่ตรง
คนที่ อยู่ด้วยกัน3คน นะ อีกคนหนึ่งเนี่ยก็เหมือนเป็นเลขา แล้วก็น่าจะมีปัญหา ขัดแย้งกันภายใน ก็เลย มีการพูดถึงเรื่องที่มันผิดปกติอะไรต่างๆ
เหมือนเอามาแฉ
ครับ
เหมือนเอามาแฉพฤติกรรม
ก็เห็นอะไรความไม่เป็นธรรมอะไรพวกนี้ก็ประมาณนั้น
เขาเอามาแจ้งความกับทางตำรวจเหรอคะ
ไม่หรอกครับก็เป็นเรื่องของ ตำรวจเขาสอบสวนปากคำ ก็มี การให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อรูปคดีการบริหารงานหมอบียังไม่ดีเท่าไหร่ นะในส่วนหนึ่งก็บริหารถือว่า ผมก็อยากไปเรียนรู้ วิธีการเหมือนกันนะครับแต่ก็น่าจะความสามารถไม่พอ นะครับน่าจะความสามารถไม่พอแล้วเห็นแล้วก็ฟังแล้วก็ตกใจแต่ไม่อยากจะพูดออกมามันจะเป็นเรื่องของเสียหาย เป็นคำบ่นของหลวงพ่อเหมือนกันว่ากลุ่มนักร้องหรือกลุ่มที่เอาดนตรีมาแสดงอะไรพวกนี้โกงหลวงพ่อ
โกงลักษณะไหนอะ
ก็เหมือนเรื่องเงินรายได้หรืออะไรอะไรต่างๆอะไรพวกนี้เหมือน เวลาเอามาแสดงแล้วก็ ค่าใช้จ่ายไม่ตรงไม่ตึงอะไรพวกนี้นะครับนี่เป็นข้อมูลที่เราสอบมาเมื่อวานนี้
พลตำรวจตรีจรูญเกียรติยังกล่าวว่าส่วนบ้านหลังสีดำของหมอบีได้โอนไปให้หลวงพ่อแล้วโดยโอนก่อนเกิดเรื่องเราจึงขอเวลารอ statement จนพบเส้นเงินที่โยงเอาไปซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมเมื่อถามว่ามีการทำพินัยกรรมถ้าหากทิดอลงกตตายไปแล้วก็จะโอนชื่อบ้านกลับมาเป็นชื่อหมอบีพลตำรวจตรีจรูญเกียรติระบุว่าไม่รู้แต่มีเรื่องหนึ่งที่คิดเป็นนโยบายตนเองกำลังจะเอาทรัพย์สินทั้งหมดที่คนบริจาคแล้วเอาเงินสดไปซื้อที่ดินทั้งหมดไปอยู่ในความครอบครองคนอื่นก็ขอประกาศเตือนตรงนี้เลยว่าทุกคนที่ยังยึดถือครอบครองทรัพย์สินของวัดไม่ว่าจะเป็นรถบ้านที่ดินให้นำมาคืนวัดให้หมดโดยให้มาติดต่อกับพนักงานสอบสวนถ้าไม่คืนถือว่ามีเจตนาเพราะมันจะมีข้อหาฟอกเงินเข้ามาเกี่ยวข้องเมื่อถามว่าตกลงแล้วทิดอลงกตมีภรรยาและลูกจริงหรือไม่พลตำรวจตรีจรูญเกียรติระบุว่าเป็นการบ้านที่จะต้องทำและจะต้องตรวจสอบเบื้องต้นได้เก็บ DNA ทิดอลงกตไว้ตรวจเทียบเคียงแล้วเมื่อถามว่าเด็กที่ชื่อใจฟ้ามีจริงหรือไม่พลตำรวจตรีจรูญเกียรติระบุว่าอย่าเพิ่งไปไกล
เป็นการบ้านข้อหนึ่งที่เราต้องไปทำ นะครับเมื่อวานเนี้ยเราก็ทำการเก็บ DNA ของหลวงพ่อไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเราเก็บไว้เยอะ นะครับเพราะงั้นก็คงจะต้องมีการตรวจสอบกันต่อไปนะครับ
เด็กที่ชื่อใจฟ้าเนี่ยมีตัวตนจริงๆไหมครับ
อย่าเพิ่งไปไกลเอาเป็นว่าที่ข้อมูลที่เรามีแล้วเราก็ คงไปดำเนินการนะครับ
ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมทางนักร้องสาวอย่างจ๊ะนงผณีค่ะซึ่งเป็นหนึ่งในคนที่ก็จะได้รับการติดต่อให้ไปช่วยร้องเพลงเพื่อทำบุญที่วัดนะคะได้โพสต์เล่าถึงประเด็นที่เกิดขึ้นตอนนี้บอกว่ามีหลายวัดหลายสมาคมชอบโทรมาหาจ๊ะส่วนตัวให้ไปช่วยงานช่วยร้องเพลงเพื่อจะหาเงินเข้าวัดไอเราก็สายบุญตอบตกลงไปหมดอยากช่วยแต่โชคดีทุกงานที่ฉันจะไปต้องผ่านพี่สาวฉันวรยามหาไทยและสรุปพี่ฉันไม่ให้ไปเพราะพี่ฉันบอกว่าแกเชื่อหรอว่าเงินจะเข้าวัด 100% เดี๋ยวแกก็จะกลายเป็น PR เป็นเครื่องมือให้เขาอีกงานนี้กูรอดเพราะความคัดกรองของพี่กูจริงๆใครที่ชอบว่าพี่กูไม่เอาใครไม่ใช่นะจ๊ะนางไม่เอาพวกมิจฉาชีพจบ